เรียนประชาชนที่รักทุกท่านผู้เข้าร่วมงานการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็น สาธารณะผู้แทนจากสำนักงานกสทช.และที่ปรึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์กับผม พลเรือเอกประสานสุขเกษตรประธานคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามพรบกสทช.และพรบด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ โครงการจ้างที่ปรึกษา เพื่อติดตามและประเมินผลตามนโยบายกสทช.ที่สำคัญในด้านการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เรื่องการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ในการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากโครงการจัดให้มีสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกลโซนซี และพื้นที่ชายขอบโซนซีบวกที่กสทช.ดำเนินการในครั้งนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมมาประชุม เพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะในวันนี้ ท่านจะได้รับทราบโครงการยกระดับพื้นฐานโทรคมนาคมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศตามมติครม. เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อขยายโครงการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านของประเทศไทย โดยได้มอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเดิมชื่อกระทรวง เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับบูรณาการร่วมกับสำนักงานกสทช.เพื่อให้การดำเนินการตามโครงการดังกล่าวมีความสอดคล้องเชื่อมโยงไม่เกิดความซ้ำซ้อนพร้อมทั้ง ท่านจะได้ก็ให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ ในการดำเนินการตามโครง
กำนันอะไรต่างๆเขาก็ ส่วนใหญ่มันมี เน็ตชายขอบเนี่ยครอบคลุมนะครับแล้วก็ เขาก็ได้ใช้ประโยชน์ในการประชุมลูกบ้าน ที่เห็นประโยชน์ได้ชัดคือ ยูโซ่เนี่ยเขามีศูนย์อยู่ในโรงเรียนก็ใช้ในเรื่องการศึกษา ครูก็จัดนักเรียนหมุนเวียนลงมาใช้ นะครับมามามาใช้นะครับแล้วก็ผมไปที่เชียงรายก็ได้ไปดู เน็ตชายขอบที่ใช้กับรพสตด้วยนะครับแต่ก็ มีปัญหาในเรื่องของของใน ความต้องการของประชาชนเนี่ยทราบเลยว่า เขาอยากให้ต่อโครงการก็คือโครงการมันจะหมดปีหกเจ็ดเขาอยากให้ต่อไป นะครับทางกสทช.ผู้แทนเนี่ยจากยูโซ่เนี่ยท่านก็บอกว่า อ พอหมดโครงการแล้วเนี่ยจะต้อง จะต้องอมอบให้ กับทางโรงเรียนหรือทางรพสตนะครับ นะครับแต่ผมก็คิดว่า มันจะต้องมีบูรณาการในระดับนโยบายจากจากทางส่วนกลางนะครับก็คือจากรัฐมนตรีหรือปลัดกระทรวงของ กระทรวงมหาดไทยนี่ก็คุมผู้ใหญ่บ้านกำนันใช่ไหมฮะกระทรวงศึกษา คุมด้านการศึกษานะครับกระทรวงสาธารณสุขคุมด้านสุขภาพนะฮะ ท่านจะเห็นได้ว่าโควิดเนี่ยมันใช้การสื่อสารโทรคมนาคมเนี่ยสามารถให้ประเทศไทยเนี่ยคุมโควิดได้และเป็นชื่อเสียงมีชื่อเสียงระดับชั้นนำของโลกเลยนะผมก็ยังภูมิใจอยู่ นะครับว่าเนี่ยจะเพราะการสื่อสารและการสื่อสารมันมีความจำเป็นแล้วมันสอดคล้องกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับว่าประชาชน ทุกนายไม่ว่าบนเขาที่ไหนต่างเนี่ยคุณจะต้องได้รับการสื่อสาร เพราะว่าไม่งั้นคุณติดต่อภาครัฐไม่ได้ ความจำเป็นในชีวิตมีเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยการศึกษาอะไรต่างๆมันมีทำธุรกิจออนไลน์ตอนนี้ใช่ไหมฮะ นะเด็กก็เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยผมนะเด็กก็เล่นคอมพิวเตอร์ได้อะไรได้มีความเข้าใจ นะครับแต่มีครูกำกับหน่อยก็ดีนี่เอ่อน่าจะน่าจะตอบครบนะ ถามอีกได้ครับ
แล้วปัญหา